ช่วงนี้จะนำคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ลงใต้ไปที่ปัตตานีเดินทางไปขอพรเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว แล้วก็ประเพณีเทกระจาดประจำปี 2567 งานใหญ่ของชาวปัตตานีกันค่ะ
ค่ะ ไปกันที่ศาลเจ้าเล้งจูเกียงค่ะอำเภอเมืองปัตตานีนะคะ นายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์ค่ะปลัดจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียค่ะ และประเพณีทำบุญเทกระจาดประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกสมาคม ประธานมูลนิธิ ประธานชมรม ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานี ครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีค่ะ นายธาดาคณานุรักษ์ค่ะประธานกรรมการมูลนิธิ นะคะ ก็เป็นได้ มูลนิธิเนี่ยจัดขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
29 ตุลาคม พศ 2527 ค่ะได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศล
ค่ะ
และช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยวันครบรอบวันเกิดเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียซึ่งตรงกับวันที่ 27 เดือน 7 ตามปฏิทินจีนของทุกปี ในปีนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการระลึกถึงความกตัญญูกตเวทีของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียค่ะ แล้วก็ได้จัดงานประเพณีการทำบุญครบรอบวันเกิดเจ้าแม่ ในระหว่างวันที่ 27 สิงหาคมถึง 2 กันยายน 2567 รวม 7 วันค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมมีพิธีสงฆ์การมอบทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีแต่ฐานะยากจน 58 ทุน และมอบเงินบริจาคเพื่อจัดตั้งสมาคมให้กับสมาคมนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพ เพื่อสนับสนุนพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับวิจัยนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพ และเป็นศูนย์กลางในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน ในการพัฒนาผลงานจำนวน 1 ล้านบาท พิธีไหว้สักการะ เทวดาฟ้าดินไหว้องค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและองค์พระต่างๆ ในศาลเจ้าเล่งจูเกียง ส่วนวันที่ 31 สิงหาคมวันนี้นะคะ มีการรับมอบข้าวสารเพื่อเป็นวัตถุดิบอาหารกลางวันของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลน แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่ช่วยสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมในท้องถิ่นทุรกันดารและในวันพรุ่งนี้ค่ะ 1 กันยายนจะเป็นประเพณีทำบุญเทกระจาดบริจาคมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ยากไร้โดยทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทยเชื้อสายมุสลิม โดยงานนี้เรียกว่าไม่มีการแบ่งเชื้อชาติศาสนาใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ และเป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวปัตตานี ไปปัตตานีต้องเดินทางไปสักการะขอพรองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากไปร่วมงานก็ยังไปกันได้นะคะ มีจนถึงวันที่ 2